コンビニ。
ร้านสะดวกซื้อค่ะ วิ่งไปถ่ายค่ะ ทางไหนใกล้สุดคะเนี่ย นี่ค่ะ
ステッカー。
สติ๊กเกอร์นะคะนะ นี่ค่ะ
電車。
รถไฟค่ะ ยืนรอค่ะ ยืนรอค่ะ เขาจะมีรถไฟวิ่งมาใน ห้า นาทีนี้หรือเปล่าล่ะคะนะ รอค่ะ รอค่ะ จริงๆเราไปคำอื่นก่อนก็ได้นะคะนะ เหมือนจะได้ยินเสียงมาแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ボラード。
เบนชิ อันนี้ก็คือเก้าอี้ค่ะ เพิ่งถ่ายมาเลยค่ะ มานั่งบ้านเขาทำมันมาดีจังๆเลยนะคะนะ
パイプ。
มา มานั่งบ้านเขาทำมาแบบนี้เลยนะคะนะ ให้นั่งอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ให้นอนนะคะนะ
魚。
ปลาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่ก่อนค่ะนะ
空。
ท้องฟ้าค่ะ
ゴミ。
โกมิ อ่า คุ้นๆค่ะ ขยะค่ะ ขยะค่ะ ก็คือเป็นชุดใหม่ที่เราเพิ่งถ่ายมาเลยนะคะนะ
椅子。
อีซึ ข้ามค่ะ
ゲームセンター。
เกมเซ็นเตอร์นะคะนะ
傘。
ล่มค่ะ ล่มค่ะ ก็ในความรู้สึกของเนียนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอะออกเสียงถูก แล้วก็เราจำการออกเสียงได้นะคะนะ จะช่วยได้มากเลยค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราเห็นแค่ข้อความเรานึกไม่ออกแล้วค่ะ
エレベーター。
ลิฟต์ค่ะ อันนี้ลิฟต์นะคะนะ
マンホール。
อันนี้น่าจะเป็นหลุมนะคะนะ
パイプ。
อันนี้ไพป์เพิ่งนึกออกนะคะ คือท่อแป๊บค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะนะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ
椅子。
รู้สึกอัปเดตใหม่เขาทำง่ายขึ้นมากเลยนะคะ มันจะช่วย layout ว่าเราเล็งที่อะไรนะคะนะ ทำให้ตอบได้ถูกมากขึ้นละค่ะนะ คำนี้นึกไม่ออกค่ะ สุดท้ายนะคะนะ ก็คือผิดไปแปดข้อค่ะ นี่ค่ะ
神社。
ชินชะ จริงๆแล้วก็คือศาลเจ้านะคะนะ ส่วน
買い物かご。
ไคโมโนกาโค อันนี้น่ะก็คือว่าเป็นตะกร้านะคะนะ
ボラード。
อันนี้ก็คือโพล่านะคะ ก็คือที่แปลว่าเสาละค่ะ